เจ้าสัวใหญ่เมืองจีน เปิดหน้าอัดรถญี่ปุ่น มันแน่งานนี้ สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ BYD ก็คือ Atto 3 นะฮะ เปิดราคาออกมาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าแฟนๆ รถ EV เนี่ย โอ้โห ร้องว้าวเลยนะฮะ ราคาน่าซื้อมาก ทางด้านของสเปคเองนะครับ ตัว Atto 3 ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะ แต่วันนี้ทางกันเรสซิ่งจะพามาไล่เรียงนะครับ ว่าเขาจะเจอคู่แข่งอะไร เพราะเผอิญว่านะครับทางด้าน Atto 3 ต้องไปขับเคี่ยวในกลุ่ม B-SUV ซึ่งเดิมทีนะฮะ ญี่ปุ่นครองตลาดนี้อยู่นะฮะ พาทุกท่านมารู้จักกับกลุ่ม B-SUV นะครับ กลุ่มที่ต้องบอกว่าตลาดเดือดที่สุดในไทยกลุ่มหนึ่งเลยนะฮะ รถ B-SUV เนี่ยได้รับความนิยมในประเทศไทยเยอะมากนะครับ ถือว่าโอ้โหยอดขายสูงมากรถในกลุ่มนี้นะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะฮะก็คือ HRV Toyota Corolla Cross นะฮะ Nissan Kicks MG ZS แล้วก็ทางด้านของ Haval Jolion ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่า 3 อันดับแรกเนี่ยคือ HRV Toyota Corolla Cross Nissan Kicks นะฮะ3อันดับแรกเนี่ยโกยยอดขายนะฮะ แล้วก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นล้วนๆเลยนะฮะที่ครองตลาด 1 ใน 3 อันดับแรกนะฮะส่วนทางด้านของ MG ZS เนี่ยกับ Jolion นะครับก็ถือว่าทำยอดขายได้อาจจะแตกต่างนะครับอาจจะค่อนข้างจะห่างเลยล่ะนะครับในช่วงปีนี้นะฮะ ก็เลยบอกว่านะครับถ้าเกิดว่า Atto 3 เข้ามาในตลาด B-SUV นี้นะครับมันแน่นอน Atto 3 เนี่ยกล้าตั้งราคาสูงที่สุดในกลุ่ม B-SUV ด้วยนะฮะ แต่ว่าทางด้าน Atto 3 ก็มีข้อดีนะ เขาเป็นไฟฟ้า 100% นะฮะ โอ้โห ดูสิฮะ กลุ่มเนี้ยเขาสู้กันเดือดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆ พามาไล่เรียงเลยแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละรุ่นเป็นยังไง และจะพามาเปรียบเทียบเลยนะฮะ ว่ารุ่นทางด้านของเจ้าตลาดเดิมเป็นยังไง เจ้าตลาดที่คิดว่าจะเข้ามาใหม่เป็นยังไง มาดูตัวของราคานะครับ ทางด้านของ BYD Atto 3 นะฮะ ตั้งราคาเอาไว้อยู่ที่ 1,199,900 บาท พอแฟนๆของรถ EV นะฮะ โอ้โห ได้รู้ราคาขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่ากรี๊ดสลบเลยนะครับ ถือว่าราคาดี น่าซื้อมากๆนะครับ ของแจกของแถมอะไรเยอะมาก เปรียบเทียบกับตัวสเปคแล้วเนี่ย แล้วไม่ต้องเติมน้ำมันอีกเลยนะฮะ Atto 3 น่าสนใจมากๆนะครับ รถอยู่ในกลุ่มที่ได้รับความนิยมสูงแล้วก็คือ B-SUV นะครับ ไม่ต้องเติมน้ำมันนะ แต่อาจจะแพงกว่าคนอื่นเขาสักหน่อยนึงว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ไม่แพงกว่าเยอะนะ แพงกว่านิดเดียวนะครับ แล้วก็ของแจกของแถมเนี่ยมูลค่านู่นเลยนะฮะ180,000โอ้โหทั้งที่ชาร์จทั้งอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าของแถมก็เยอะพอสมควรนะครับมีการรับประกันอะไรที่แบบโอ้โหเต็มที่เลยนะต้องยอมรับจริงๆว่าเจ้าสัวใหญ่เมืองจีนเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะ เขาจะเปิดรับจองนะครับจริงๆจังๆก็ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับก็มีโควต้าที่ประมาณ 5,000 คัน ซึ่งกันณ์เรสซิ่งมองว่านะฮะหมดแน่นอนนะครับหมดแบบแย่งกันด้วยละบอกเลยนะครับ ทีนี้พามาดู Atto 3 นะครับพามาเปรียบเทียบอุณหภูมิเลยแล้วกันนะฮะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับในตลาดนี้Atto 3 ก็เปิดตัวราคามานะฮะมีรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับอยู่ที่ 1,199,900 บาทนะครับก็คือตัวท็อปของเขาเลย เป็นเทคโนโลยีรถไฟฟ้า 100% นะครับวิ่งไกลได้มากถึง 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ แรงม้าให้มานู่นเลยนะฮะ204 แรงม้าเลยนะครับโอ้โหคือจัดเต็มอ่ะนะฮะคือถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนรถ EV เนี่ย ต้องบอกว่าอ้าปากค้างเลยนะพอเห็นราคานี้นะ1,100,000 บาทนี่นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับเรื่องของเทคโนโลยีที่นำเสนอเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหยอดเยี่ยมนะครับเพราะในตลาดเนี่ย รถไฟฟ้า 100% เอาจริงๆมีแค่ MG ZS รุ่นเดียวนะครับแต่ MG ZS เนี่ย ต้องบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเดินเกมผิดไหมนะครับเพราะว่ายอดจองเยอะแต่ว่ายอดส่งมอบยอดขายเนี่ย ยังไม่ค่อยมีนะฮะส่งมอบไม่ได้นั่นเองนะครับ Atto 3 ก็เลยน่าจะเป็นรุ่นแรกๆนี่นะฮะที่จะส่งรถใหญ่ๆได้นะครับแต่ทีนี้พามาดูนะฮะทางด้านของตัวคู่แข่งของเขานะครับซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของแบรนด์ญี่ปุ่นครองตลาดอยู่แต่ละรุ่นก็ไม่ธรรมดานะฮะราคาไม่ได้แพงด้วยนะครับ พามาเริ่มต้นนะฮะเจ้าแรกก็คือ HRV Honda HRV นะครับราคาอยู่ที่นะครับ 979,000 บาท จนถึง 1,179,000 บาทนะครับ ราคาต้องบอกว่านะฮะถูกกว่า Atto 3 อยู่พอสมควรเลยนะครับถ้าเกิดว่าดูแค่ตัวเริ่มต้นนะต่างกันหลายแสนเลยนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีที่ใช้นะก็แน่นอนนะครับว่าแตกต่างกัน HRV ปัจจุบันใช้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดอยู่นะครับเป็นเทคโนโลยีไฮบริด eHEV นะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับรถญี่ปุ่นเขายังไม่ขยับไปเยอะนะครับยังไม่ถึงขั้น EV 100% นะครับแต่ว่าเครื่องไฮบริดก็ถือว่าประหยัดพอสมควรอยู่แล้วนะครับ แล้วยอดขายสะสมนะฮะนู่นนะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่า 8 เดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ 12,563 คันนะครับโอ้โหนี่ยอดขายเดือนปีนี้นะฮะนี่ 8 เดือนแรกเท่านั้นนะครับไปนู่นแล้วนะฮะเกินหมื่น ก็ต้องบอกว่าทางด้านของ HRV เนี่ยเป็นตัวที่หลายๆคนนะครับชอบแน่นอนเพราะว่าตัวราคาไม่แพงนะปกติ Honda ถ้าเกิดว่าเป็นทางด้านของตัวไฮบริดโอ้โหราคาล้านกว่าทั้งนั้นนะฮะแต่นี่เปิดตัวมาราคาที่ 900,000 กว่าอันนี้จะเป็นโจทย์ใหญ่เลยนะครับที่ทางด้านของ Atto 3 โดดเข้ามาเจอเจ้าแรกนี่แหละครับ HRV มันแน่นอนนะฮะ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับต้องบอกว่าดีกรีความเดือดเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ Toyota Corolla Cross ราคาที่ 959,000 บาท จนถึง 1,199,000 บาทนะครับโอ้โหตัวราคาเนี่ยแบบชนกันจังๆเลยนะฮะสำหรับตัวท็อปของ Toyota Corolla Cross นะครับกับ Atto 3 นะครับ สำหรับทางด้านของ Toyota Corolla Cross มีเครื่องยนต์อยู่ 2 แบบนะครับก็คือเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันแบบล้วนๆเลยนะครับกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นทางด้านของตัวไฮบริดนะฮะก็จะเป็นไฮบริดอยู่ 3 รุ่นแล้วก็น้ำมันล้วนมีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า Toyota Corolla Cross เนี่ยได้รับความนิยมสูงที่สุดเลยละครับในทางด้านของกลุ่มรถ B-SUV นี้นะครับดูจากยอดขายสะสมนะฮะ8เดือนแรกมีอยู่ที่ 13,851 คัน โอ้โห คุณพระนะฮะ ยอดขายอะไรจะขนาดนั้นนะครับ อันนี้ต้องแจ้งเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะครับ ทางด้านของ HRV และ Toyota Corolla Cross เนี่ย เอาจริงๆนะฮะ ยอดจองสะสมเขายังเยอะพอสมควรนะฮะ นี่ไม่รู้จะผลิตทันไหมนะครับ ตอนนี้ใครจองอาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ว่ารถอย่างเงี้ยใครก็อยากได้นะครับ ราคาถูกนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่รับความนิยมสูงมาก เป็นรถกลุ่มที่ คนไทยชอบนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับ รุ่นถัดมาก็คือ Nissan Kicks Nissan Kicks นะครับ เปิดตัวใหม่ออกมานะฮะ ราคานี้ต้องบอกว่า โอ้โหร้องว้าวเลยนะฮะ เริ่มต้นที่ 759,000 บาท จนถึง 899,000 บาทนะครับ แล้วก็มีตัวพิเศษด้วยนะครับ ตัวพิเศษราคาที่ 949,000 บาทนะครับ อันนี้ตกแต่งรอบคันเลย เทคโนโลยีที่ใช้นะครับ เป็นไฮบริดทั้งหมดเลยนะฮะ เทคโนโลยี e-power ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ ลดราคา 700,000 บาทเนี่ย เริ่มต้น 700,000 บาทเนี่ย เป็นเครื่องไฮบริดแล้วนะฮะ นี่นิสสันเขาเอาขนาดนั้นนะฮะ เขาสู้ขนาดนั้นนะ ทางด้านของตลาด B-SUV ดูความเดือดของตลาดนี้นะครับ และยอดขายก็ไม่ธรรมดานะครับ ยอดขายสะสมเนี่ยอยู่ที่นะครับ 1,995 คันนะฮะแต่ว่านี้ต้องแจ้งเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะครับ ตัวใหม่ที่เป็นตัวราคาใหม่เนี่ยยอดขายจะดูประมาณ 2-3 เดือนหลังนี้นะครับ ยอดขายเนี่ยอยู่ที่696 คันกับ 414 คันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ายอดขายถือว่าโอ้โหเปรี้ยงป้างเลยนะฮะ และจนถึงสิ้นปีเนี่ยคาดว่านะครับยอดขายจะทำได้สูงมากๆสำหรับทางด้านของ Nissan Kicks นะครับโอ้โหมาราคาขนาดนี้ไม่ซื้อก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นสุดท้ายที่จะพามาดูวันนี้นะครับก็คือ Haval Jolion Haval Jolion นะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเปิดราคามาเล้าใจจริงๆนะครับ 879,000 บาทสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับตัวท็อปสุดอยู่ที่ 999,000 บาท ไม่เกินล้านนะฮะโอ้โหราคานี้ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยเห็นนี่แบบกรี๊ดกันสนั่นเลยนะครับ คือทางด้านของ Haval Jolion เนี่ยโอ้โหเขาใส่สเปคอะไรมาเต็มที่เลยนะฮะสุดยอดเลยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องการตลาดหรือเรื่องอะไรนะครับเรื่องของยอดขายอาจจะแผ่วๆสักนิดนึงสำหรับช่วงท้ายๆนี้นะครับ แต่พอมาดูยอดขายนะครับ8เดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ 1,934 คัน ก็ต้องบอกว่ายอดขายอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรื่องของสเปคเรื่องของราคาที่ Jolion ใส่ให้นะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าควรจะนะครับขายได้มากกว่านี้ แต่ก็ถือว่าเป็นปีแรกๆนะครับที่ทางด้านของ Haval ทำตลาดในประเทศไทยนะครับ คาดว่าในอนาคตนะฮะถ้าเกิดว่ามีการปรับเทคโนโลยีนะฮะหรือนึกเล่นๆนะถ้าเกิดว่าเป็น EV 100% ขึ้นมานะครับ Jolion จะน่าสนใจขนาดไหนอันนี้ก็ต้องรอดูในอนาคตนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับในการเปิดตลาดปีแรกของแบรนด์ Haval นะฮะ สำหรับนี้ก็เป็นตัวที่จะพามาดูนะครับในกลุ่ม B-SUV นะครับที่ Atto 3 จะต้องมาขับเคี่ยวด้วยนะฮะและจริงๆแล้วนะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ MG ZS EV เนี่ยซึ่งมีเสียงโอ้โหต้องบอกว่ากรี๊ดกราดกันทั่วประเทศเลยนะฮะเพราะว่าเขาลดราคานะฮะเนี่ยเพื่อนๆสมาชิกเห็นรถที่เขาลุมกันเนี่ยคือแย่งกันจองนะฮะแต่ว่าเอาไปเอามานะฮะปีนี้ทั้งปีเนี่ย MG ZS EV แทบจะไม่มีส่งมอบนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเดิมเกมถูกหรือผิดนะครับรถเนี่ยได้รับความนิยมมากนะครับแต่ไม่มีรถจะส่งมอบและปัจจุบันนะครับกลายเป็นว่า MG ZS เนี่ยหน้าตาเก่าไปเฉยๆเลยนะฮะผมไม่แน่ใจนะว่าปีหน้าเนี่ยตัว ZS จะปรับอะไรบ้างไหมนะครับแต่ก็ต้องรอดูนะฮะว่ารถ EV เนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่ามีส่งมอบแบบคนไทยอยากได้เยอะนะครับราคาขนาดนี้ราคาน่าซื้อแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ